สวัสดีค่ะ อุปกรณ์จำเป็นในงานปักจักรนะคะ ชิ้นต่อไปเลยเนี่ยก็คือนี่เลยค่ะ ตัวใบมีดโกนนะคะ แล้วก็ที่เลาะผ้าค่ะ เพราะว่าการปักนะคะ มันก็ต้องมีการผิดพลาดนะคะ เกิดขึ้นได้ หรือลายปักที่เราปักอะค่ะ อาจจะไม่สวยเนี่ยเราก็ต้องมีการเลาะตัวลายปักนั้นออกใช่ไหมคะ การเลาะลายปักเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากเลยค่ะ เพราะว่าลายปักเนี่ยเวลาปักเสร็จปุ๊บเนี่ยลายปักเราจะสังเกตใช่ไหมคะว่าลายมันจะแน่นแล้วก็ทึบ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเลาะค่ะต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราเลาะผิดพลาดหรือว่าเกิดความเสียหายเนี่ยชิ้นงานปักอะค่ะก็จะ ใช้ไม่ได้เลยค่ะ ตัวอุปกรณ์ที่ชนแนะนำนะคะ ในการเลาะลายปักให้เป็นเรื่องง่ายนะคะ ก็คือตัวใบมีดโกน แล้วก็ที่เลาะผ้านะคะ ปลายแหลมแล้วก็เล็กแล้วก็คมนะคะ ก็จะทำให้การเลาะอะค่ะของลายปักเนี่ยง่ายขึ้นค่ะ วิธีการเลาะลายปักให้ง่ายนะคะ เราจะใช้ตัวใบมีดโกนนะคะ กับตัวชิ้นงานลายปักด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วอะค่ะ ให้เราใช้ใบมีดโกนนะคะ ค่อยๆลูดนะคะ ชนแนะนำให้เลือกตัวใบมีดโกนนะคะ ที่คมนิดหนึ่งนะคะ จะได้เลาะง่ายนะคะ เราค่อยๆใช้ตัวใบมีดโกนนะคะ ค่อยๆลากนะคะ ลงบนชิ้นงานนะคะ ที่เราปักผิดนะคะ เราก็จะได้เห็นลักษณะที่ตัวลายปักอะค่ะ หลุดออกไปบางส่วนแล้วนะคะ เราจะใช้ที่เลาะผ้านะคะ ปลายแหลม ค่อยๆสะกิดค่ะ ตัวลายปักด้านหน้านะคะ ออกได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าการเลาะลายปักที่ผิดนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ใช้แค่ตัว ใบมีดโกนกับที่เลาะผ้าปลายแหลมนะคะ ก็จะทำให้การเลาะค่ะ ง่ายและก็ชิ้นงานออกมาไม่เสียหายด้วยนะคะ ก็ลองนำปรับไปใช้ดูนะคะ ก็จะทำให้การเลาะลายปักอะค่ะ เป็นเรื่องง่ายขึ้นมาทันทีเลยค่ะ